สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจีดีนัยนาโสภานะคะ วันนี้ได้มีโอกาสมาที่ชลบุรีนะคะ และนี่คือ สวนมะละกอฮอลแลนด์นะที่ได้ใช้กับโสมแดงควิกสุดยอดมากๆเลยนะคะ ที่แห่งนี้นะคะไม่กี่ไร่นะคะ แต่ได้เงินเยอะมากๆเลยสังเกตนะคะ ใช้ฟิกนะคะดกขนาดนี้เลยนะคะ และทุกท่านคิดดูสิคะว่าถ้าดกขนาดนี้เงินจะได้ขนาดไหนนะคะ นี่คือเป็นสวน อของ พี่กฤษณานะคะที่ เจ้าของ ขนุนทองประเสริฐนะคะ แล้วก็นี่คือ มะละกอฮอลแลนด์นะคะ ที่ตอนนี้เก็บทุกวันนะคะ ก็ได้ผลผลิตทุกวันเลย สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ท่านบอกไว้นะคะ ก็คือลดต้นทุนเพิ่มพูนผลผลิต ถือว่าหน้านี้นี่ท่านได้เงินหลายล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ จะเก็บข้อมูลดีๆมาให้พี่น้องพวกเราได้มั่นใจนะคะว่าโสมแดงควิกนะคะ รู้จักไม่รู้จน ใครรู้จักเราคนนั้นโชคดี สวัสดีค่ะ โสมแดงรู้จักไม่รู้จน
โสมแดง รู้จักไม่รู้จน
ใครรู้จักเราคนนั้นโชคดี
ใครรู้จักเรา คนนั้นโชคดี